สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ ที่สวยๆที่อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สุพรรณบุรีแปลงนี้เนื้อที่หนึ่งไร่สองงานค่ะ หรือหกงานเท่านั้นเองค่ะ ที่แปลงนี้กำลังย่อมกำลังดีนะคะหนึ่งไร่สองงานนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ ที่แปลงนี้ติดถนนลาดยางเลยนะคะ ติดถนนลาดยางเส้นสามชุกหนองผักนาคมาทะลุที่วัดโคกหม้อค่ะ ที่แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลกระเสียวอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่กับสองงานค่ะ เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ เชิญชมที่ได้เลยนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ยี่สิบหก เมตรค่ะ ที่แปลงนี้วัดแล้วเรียบร้อยติดถนนลาดยาง ยี่สิบหก เมตร ถือว่าเยอะนะคะ เพราะว่าที่เพียงหนึ่งไร่สองงาน ก็พอสมควรนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะรั้วรอบขอบชิดค่ะ ที่แปลงนี้โล่งมากๆ สวยทำกิจการได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าท่านจะค้าขาย หรือปลูกบ้านหรือทำไร่ทำสวนทำนาได้หมดค่ะ ที่แปลงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ เป็นคลองส่งน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาจากชัยนาทส่งมาที่คลองมะขามเท่าค่ะ เนื้อที่สูงค่ะ เดิมทีที่แปลงนี้ทำนาอยู่นะคะ แล้วก็ปลูกดอกไม้นะคะ ที่แปลงนี้ ปลูกดอกไม้แล้วตอนนี้เขาก็ได้ปล่อยทิ้งร้างไว้ แล้วก็แต่ว่ายังทำบูรณะให้มันไม่รกอยู่ค่ะ ที่แปลงนี้นะคะ ดูสิคะ โล่งโปร่งสบาย กว้างอยู่นะคะ ด้านหน้าติดถนน ยี่สิบหก เมตรนะคะ เข้าออกสะดวกสบายค่ะ ประปาไฟฟ้าเข้าถึงพร้อมเรียบร้อยนะคะ ถนนหนทางไปมาสะดวกสบาย ห่างตลาดสามชุกเพียง หก กิโลเมตรค่ะ ที่แปลงนี้นะคะ เกินมากๆค่ะ ด้านในมีหลักเขตพร้อมเรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการติดตามที่สวยๆแปลงต่อไป ที่เราจะนำเสนอให้แก่ท่านนะคะ เนี่ยค่ะที่แปลงนี้โอโถงโล่งโปร่งสบายเลยค่ะ ที่น้อยๆอย่างนี้หายากค่ะหนึ่งไร่สองงาน สวยงามทำประโยชน์ได้มากมายค้าขายได้เลยนะคะ ที่แปลงนี้ หรือท่านจะทำสวนมะม่วงด้านหลัง หรือว่าจะปลูกข้าวก็ได้ค่ะ ด้านหน้าทำได้หมดดัดแปลงได้หมดนะคะ แถวนี้หายากนะคะ แถวนี้หายากค่ะ ที่แปลงนี้หลักเขตชัดเจนค่ะ ราคารวมแปลงเพียง แปดแสน บาทค่ะหนึ่งไร่สองงาน หลักเขตชัดเจนมากๆเลยค่ะ หากท่านสนใจติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เราจะให้เบอร์โทร แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องของมนันยาพารวยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ